สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้ สิพาเก็บต้นคริสต์มาสนะจ้ะ ต้นคริสต์มาสและก็ทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับคริสต์มาสจ้ะ <laughs> ทุกสิ่งอย่างเลย เราจะเก็บกันแล้วจ้ะ ทำไมถึงต้องเก็บ เพราะว่าอยากเก็บ <laughs> เห็นไหมจ้ะ เก็บแล้ว เก็บแล้วก็จะขึ้นไปไว้ถึง ใต้ห้องใต้หลังคาข้างบนพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ละปีก็ค้านเอาลงมาแล้วก็ค้านเอาขึ้นไป แต่ก็ต้องเฮ็ดจ้ะ ตามฤดูกาลเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามเนาะ ให้ดูหิมะอีกแล้ว หิมะละลายสิเบิดแล้วเด้อจ้ะ อยู่ระเบียงแม่เอ็มม่าเห็นบ่ เนี่ย ละลายใกล้หมดแล้ว เนี่ย ย่างได้แล้วบัดนี้นะ แต่ว่าข้างล่างนี่เหลือหลายอยู่เนี่ย เพราะว่าข้างบนน่ะมันโดนลมนะพี่น้อง ก็เลยละลายเร็ว ดอกไม้อันนี้ ถ้าเป็นทาง ได้ทั้งดอกไม้ดอกหญ้านี่ ทนหิมะขนาดเห็นบ่ หิมะละลายแล้วเนี่ยก็ไม่ตาย ไม่ได้สมอลเล่ โอ้ ตรงนี้เปียกนะ เปียก ทางนี้ก็ละลายบ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิไปถอดปลั๊กอันนั้นคริสต์มาสออก ไฟคริสต์มาสออกอยู่ มองนี่ก็สิได้อัน โอ้ย ผ้าม่านก็จะเปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียว สี เหลือง สีส้มก็แล้วแต่ สีแดงนี่ก็จะเอาออกแล้ว เนี่ยก็จะเก็บให้หมด เก็บให้หมดจ้ะ เอามายอกมาแยกของเอมม่าโชว์อยู่เนี่ย คริสต์มาสก็จะเก็บให้หมดเด้อ ให้หมดเด้อ พุ้นนะ แล้วก็ดาวตรงนี้ก็จะเก็บนะจ้ะ ดาวคริสต์มาสก็จะเก็บ เก็บให้หมดนั่นแหละจ้ะ โอ้ ขี้คร้านหลายก็คือเก็บนี่แหละ ตอนเอาลงมาก็ขี้คร้านเลยพี่น้อง ขนาดหนาวนะ ฝรั่งเขาเจ้าก็ย่างเล่น เห็นว่าแต่ฝรั่งนะ ว่าลางเทื่อแม่เอมม่าก็ออกไปย่างคือกัน เจ้าพาลูกกับหมามายางเห็นบ่ ระเบียงเหมือนเดิม ทิ้งขยะ ก่อนนะจ๊ะ ถอดปลั๊กหม่องใดเนาะ อันนี้เนาะ ไปเบิ่งก่อนนะ ว่าตรงนี้แหละ โอ้ ลื่น ลื่น ระวังเด้อ ลื่นหลาย เออ เจอ เห็นปะ คิดว่าตรงนี้แหละ สิลองถอดเบิ่งก่อน เออ ถูกต้อง ถูกต้อง เออ เราถอดถูกอยู่ ส่วนอันนี้ไม่ได้ถอดด้วยจ้ะ อันนี้ใช้ถ่านเนี่ย ใช้ถ่านแบตเตอรี่ อันนี้ไง ปิด ปิดแล้วค่ะ เอาถ่านออกไปใส่ปีหน้า <laughs> โอ้ล้มหน่อยนึง โอ้ยเกือบลื่น อันนี้ก็จะเก้าอี้ขึ้น ไปเอาออกจ้ะ อันนี้ก็ใช้ถ่านใกล้จะหมดแล้วเห็นบ่ แสงลิบหลี แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าถ่านจะหมดเอาไว้ใช้ปีหน้าไม่ได้ แกะออกก็ทิ้งเลยถ่านนะ เพราะว่า มันสิเบิดแล้วเนาะ โอ้โอ้โอ้ ตายตาย หน่อยแล้ว มาเก็บพวกนี้ต่อจ้ะนี่ พวกยังสีต่อ ดาว เก็บออกนะจ๊ะดาว ข้ามจะเก็บสมัย แต่เราก็ต้องทำเนาะ ไม่รู้คุณสาอาจจะคิดเข้าใจไปโดยปริยายว่าเป็นหน้าที่ของศรีภรรยานะคะ คุณสาบอกพี่น้อง เราไม่ได้ว่าหรอกเดาเอาเพราะเราไม่เคยซอยทุกปีเลยไหม <laughs> เนี่ยก็ต้องเก็บ ออกให้หมดนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ต้องเอาออกคือกัน เก็บออกดาวนี่ก็ได้ ขี้ข้านแห้งกับพวกอันดาวห้อยข้างบนใช่เลยพี่น้องเนี่ย <laughs> ผ้าม่านกับขี้ข้านข้างบนบันไดดาวห้อยข้างบนแล้วกับพวกจังสีน้ำกิ่งไม้เอาสายไฟออกแล้วก็ที่เอาลูกตุ้มที่ห้อยเนี่ยพี่น้อง นะมาลง นอนลงนะจ๊ะนอนในกล่องนะ ปีหน้าเจอกันใหม่อันนี้การ อันนั้นเด้ ของเอมม่าเฮ็ดตั้งแต่มันอยู่โรงเรียนอนุบาลนะพี่น้อง ไม่ใช่ของพี่เอสพี่อ้อยของเอมม่าก็ไว้ประดับให้ลูกเด้อบ่ได้เอาทิมเด้ เก็บแล้ว ถุงนี้คุ้มค่าขนาดพี่น้อง พวกดาวนี่การ เก็บพับพับพี่น้องเก็บพับพับเสร็จแล้วก็สิใส่ถุงขึ้นไปไว้เทิงอันนี้ของแม่เอม่า เนี่ยกับของคุณสาเอม่าเป็นเฮ็ดให้พ่อกับแม่อัน บ่แม่นอันนี้เด้อเฮ็ดให้พ่อกับแม่วันคริสต์มาสมาจากโรงเรียนจากคุณครูกับพาเด็กน้อยเฮ็ดจังซี่เลยนี่ก็เก็บใส่ถุงเอาไว้ให้ลูกประดับปี เอาไว้ให้แม่นี่ละวะประดับปีแล้วก็อันนี้ก็ เป็นกล่องของขวัญโชว์ซื่อๆได้จ้ะพี่น้องบ่มีหยังเนี่ยเฮ็ดโชว์ซื่อๆแล้วก็สิเก็บไว้ข้างบนพูนใต้หลังคาปีหน้าหรือว่าทุกๆ ปีก็เอามาโชว์เนี่ยอันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็ซื้อเอาบ่ได้เฮ็ดก็สิเอาถ่านออกถ่านแบตเตอรี่ก็สิทิ่มแหละจ้ะเพราะว่าเพิ่นนั่น ไฟค่อยๆเลยเนาะไฟใกล้เซียนเบิดแล้วแบตเตอรี่นะ เอาของคริสต์มาสมาเก็บข้างบน ถ้าให้เบิ่งห้องอันห้อง gästrum ก็คือห้อง รับแขกก็จะพี่น้องเวลาผู้ใดมาเล่นมานอนนำถ้าบุญไผมาใส่ดอกเพราะว่าญาติคุณสาก็อยู่แถวนี้ใกล้ๆกันเบิดลูกสาวก็เลยมาเฮ็ดห้องเสื้อผ้าจ้ะ ไม่ใช่ห้องแต่งตัวนะห้องเสื้อผ้า นี่ของ มันได้เก็บอยู่ จะเก็บไปไว้ห้องนี้เลยเนี่ย ที่จริงอันคริสต์มาสนะแม่เอม่าเก็บแต่ดุนเลยได้จ้ะพี่น้องเออเก็บแต่ดุนแล้วแต่ว่าบ่มีเวลาตัดต่อมื้อนี้ก็เลย มื้อนี้วันนี้อย่างไปเอม่าวันศุกร์เนาะเออก็เลยมาเว้าต่อเลยจ้ะพี่น้องคือเก็บนะเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามื้อนี้จะมาเว้า เพราะว่าคลิปมันหลายกินมันโตะไอ้ หมกมันอันมันฝรั่งไปน้ำมันฝรั่งมันแจ๋ว มันเทศหวาน โอ้โอ้เออเหมือนมันถึงโจะ ที่จริง เก็บต้นคริสต์มาสหรือของทุกอย่างที่เกี่ยวกับคริสต์มาสได้จ้ะ เขาจะเก็บหลังวันที่ หลังคริสต์มาส13 วันแล้วก็คือนับ24 25 26 27 28 29 30 31 1 2 3 4 5 6วันที่6ด้วยจ้ะเด้อ เก็บ ถามว่าทำไมถึงเก็บ 13 วันหลังจากคริสต์มาสอุเวคุณ for det rydde att om jul juletre eller att om jul på after den hvor mange dagen after jul?
13 dager.
Ja, Isa også 13 dagen. Vet du hvorfor? Jeg har cirka også, men det sa ikke, men i cirka på thai da.
Å ja, nei, det vet jeg ikke engang.
Fordi, vet ikke?
Nei, det vet jeg sikkert ikke. Det.
แต่ก่อนนะพี่น้อง มันจะไม่มีต้นคริสต์มาสพลาสติกแม่นบ่ตั้งแต่สมัยก่อนสมัยดั้งเดิม100 ปี1,000 ปีอย่างก็ว่ากันไปแม่นบ่ เขาจะประดับตกแต่งต้นคริสต์มาส ก็คือนอร์เวย์นี่วันที่24บางประเทศก็25แม่นบ่แต่ว่านอร์เวย์นี่24ธันวาคม เขาเจ้ากา จะไปตัดต้นคริสต์มาสยอดต้นคริสต์มาสของจริงเนี่ยพี่น้องเอามาก่อนมาคริสต์มาส3วันก็อาจจะเป็นวันที่21 22 23มันบ่24ก็เป็นคริสต์มาสวัน21เขาก็จะเริ่ม ไปเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งแล้วเนี่ยพี่น้องก็มาห้อยมาอย่างมันบ่แล้วก็ของคริสต์มาสเขาก็จะมาตกแต่ง พร้อมกันกับต้นคริสต์มาสคือสมัยก่อนนะจ๊ะเด้อมันไม่มีต้นพลาสติกก็คือมันเป็นต้นของแท้เพราะของแท้มันนี่มันทำให้แบบใบไม้มันร่วงพี่น้องใบต้นคริสต์มาสมันทำให้ร่วงแบบเก็บทำความสะอาดยากเขาเจ้าก็เลยแบบว่าติดเห็ดต้นคริสต์มาสน่ะ ตกแต่งต้นคริสต์มาสเอาต้นคริสต์มาสออกมาตกแต่งน่ะปาก่อนวันที่24 3วัน แล้วเขาก็จะเก็บก็แล้วแต่ว่ามันจะร่วงนานไม่นานร่วงเยอะไม่เยอะเขาเจ้าก็จะเก็บเลยจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือสมัยใหม่มาพี่น้องสมัยใหม่แล้วบางคนเขาอยากแบบได้กลิ่นอายของ วันคริสต์มาสนาน บางคนกะกลางๆเดือนพฤศจิกายนนี่พี่น้องหรือบางคนอันนี้เด้อส่วนน้อย ต้นเดือนพฤศจิกายนก็เริ่มเอาต้นคริสต์มาสเอาพวกของประดับบ้านเกี่ยวกับคริสต์มาสนะมาตกแต่งบ้านเต็มแล้วก็มาเปิดไฟคริสต์มาสนอกบ้านแล้วพี่น้องเวลาคุณสาแม่เอ็มมาเห็นเพิ่นว่ามันแบบเร็วเกินไปมันเร็วเกินไปเขาตกแต่งเร็วเกินไปเอาก็ยากเขาแหละว่าเขาอยากตกแต่งก็ยากเขาแม่เอ็มมาก็วางใช่ก็คือตามสมัยใหม่จ้ะพี่น้องเขาอยากให้มันคูลสิริอยากให้มันคักว่าได้บรรยากาศคริสต์มาสบางทีลูกเรียกร้องยังคือสมมติว่าแม่เอ็มมาบางทีว่าอยากเฮ็ดแต่ว่าลูกเรียกร้องใช่ว่าอุ้ย หมู่ของเอ็มมาเฮ็ดแล้วนะเอ็มมาก็ต้องเฮ็ดนำก็คือตามใจลูกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ถามว่าเก็บวันไหนที่แม่เอ็มม่าบอกว่าเขาจะเก็บหลังคริสต์มาส13วันมันบ่พอแต่ว่าแม่เอ็มม่าไป search ไปอย่างเบิ่งพี่น้องมันไม่ได้มีบอกว่าทำไมแต่ว่า search เป็นไทยนะแม่ search นอตนะขี้เกียจอ่านแบบอาจจะไม่เข้าใจคุณสาก็ว่าหลัง13วันเคยถามเราทุกปีทุกปีแล้วก็ว่าหลังจากวันคริสต์มาสวันหลังจากวันที่คริสต์มาส13วันแต่บ่รู้ว่าเป็นอย่างเพิ่นกำลัง search ให้แม่เอ็มม่าอยู่ว่าทำไมถึงต้องหลังจากคริสต์มาส13วันเก็บของคริสต์มาสทุกอย่างให้แล้วเลยนะแม่พี่น้อง แต่ว่าทุกมื้อนี้บางคนอาจจะ เขาจะเก็บพอคริสต์มาสจบมาพี่น้องเขาจะเก็บวันไหนก็ได้ให้มันเสร็จก่อนปีใหม่เพราะว่าปีใหม่เขาอยากมีสิ่งอีกอย่างใหม่ๆอยากให้บ้านสะอาดสะอ้านคือคริสต์มาสให้จบไปเลยเขาจะเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวกับคริสต์มาสให้บ้านสะอาดสะอ้านไปเลยนะพี่น้องแต่ว่า แม่แอมมาไปคิดว่าปีใหม่นี้เราฉลองแม่แอมมาก็คืออยากให้มีต้นคริสต์มาสยังเห็นแบบว่าเป็น อย่างก็เป็นไออุ่นหรือเป็นอีหยังของมีความเป็นคริสต์มาสอยู่แม่มาจะไม่เก็บก่อนปีใหม่จะแต่คนนอร์เวย์บางคนเขาก็อยากให้บ้านเขาสะอาดสะอ้านนะคือปีใหม่รับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีสิ่งสะอาดสะอ้านเข้ามาในบ้านเขา ก็เก็บก่อนปีใหม่จ้ะพี่น้องแต่สมัยก่อนนี่ก็คือคริสต์มาสเสร็จอาจจะเก็บเลยเพราะว่าใบไม้มันร่วงแล้วจ้ะนะมันไม่มีต้นไม้ปลอมต้นคริสต์มาสปลอมเดี๋ยวนี้มีต้นพลาสติกปลอมอะไรคือเขาก็ทำตามแบบสมัยนิยมนะพี่น้องนั่นแหละ แต่ว่าแม่เอม่าผ่านไปเนาะแม่เอม่าเฮ็ดนี่แม่เอม่าก็เก็บ13นี่จ้ะพี่น้องคือ13วันหลังคริสต์มาสก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าปีนี้โอเคอยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่งก็เลยเก็บ หลังคริสต์มาส13วันแต่ว่าแม่เอม่าขับไปรถไปหันไปนี่ก็เห็นบางบ้านอ่ะหลายอยู่ได้พี่น้องยังเปิดไฟคริสต์มาสอยู่เขาอาจจะมีค่าไฟแบบว่ามีเงินจ่ายค่าไฟเนาะก็บ่ได้ว่ากันนะจ๊ะพี่น้อง Finner du noe eller?
Jo, 13. Dag jul er for her det er de tre konger.
ถามคุณสาเลยแต่พี่น้องที่มันบอกว่าทำไมต้องหลัง13วันก็คือหลังจากที่พระเยซูเกิดมันบอกพี่น้องก็จะมีพระราชา3องค์นะพี่น้องเอาของขวัญมาให้พระเยซูทั้ง3องค์เลยแม่มาก็เลยว่าเอาทั้ง3องค์เลยทำไมไม่เก็บอะไรของตกแต่งคริสต์มาสแค่3วันหลังจากคริสต์มาส3วันเก็บทำไมต้องเป็น13ฉันก็บ่รู้คือกันเพราะว่าอยู่ในที่สรรเสริญเบิ่งเขาบ่ได้บอกว่าฉันผู้ใดขยันเชิญก็เสิร์ชเบิ่งได้จากพี่น้องเด้อว่าเป็นหยังทำไมไม่3วันเพราะพระราชา3องค์เนาะเอาของขวัญมาให้พระเยซูหลังพระเยซูเกิดนะแต่ทำไมมันต้องเป็น13วันทำไมไม่เป็น3วันนะพี่น้องแล้วจากคลิปนี้ก็เพราะฉะนี้แหละเอมม่าจะไปนอนกับอีเลียนาจากมื้อนี้วันศุกร์คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ได้จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเอมม่านะลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วก็แม่เอฟว่าไปดูที่เอฟว่าไปถามอีเลียละริกิอีเลีย
ถามเร็วๆแล้วก็ห้ามเล่นเด้อ iPad นะให้เล่นโดนแล้ว
Ta vekk begge k-ene og legg på én bokstav.
อัน bokstav.
Mm.
Jeg.
Ja.
Jeg er litt
Jeg.
Jeg er litt.
Kli.